คือหุ่นที่ใส่กางเกงเสริมก้นแล้วนะคะทุกคน ถ้าดูดีๆอะตรงเนี้ยเป็นฟองน้ำนะไม่ใช่ตูดจริงของเราแต่แบบพอใส่แล้วอะกลายเป็นคนมีตูดเฉยเลยอะสวยมาก
มีเป็นตะขอรัดพุงได้3ชั้น จะมี3ระดับอย่างนี้นะคะ อันนี้เราใส่เป็นระดับที่3ก็คือใส่แล้วเนี่ยดู จะเก็บเอวแบบนี้ แล้วก็มีตูดแบบนี้ สวยมาก เป็นสีเนื้อนะ สีเนื้อก็จะเป็นเหมือนกัน คือจะเป็นรูปฟองน้ำรูปก้น เนียนมาก เหมือนของจริง เด้งสุดๆ เนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้าแบบยืดนะคะ นี่ยืดให้ดู เห็นปะ ใส่สบาย ระบายอากาศได้ดี ยืดได้ขนาดนี้เลย มี3ไซส์นะ M L แล้วก็ XL ค่ะ ข้างหลังจะเป็นฟองน้ำรูปก้นเย็บติดกับกางเกงเลยนะ นี่ ก็คือ จะเดินจะนั่งจะนอนก็คือคืนรูปเป็นรูปก้นใส่แล้วไม่โป๊ะแน่นอนทุกคน นี่ ก็ สนใจจิ้มตะกร้าได้เลยจ้า